กับสบายดีพี่น้องพบพ่อซองน้องมดคือเก่าเนาะพี่น้อง มือนี่ก็แม่น้องเหยียบไปตากล้องให้น้องมด น้องมดก็ จักเพิ่นไปทางใด พี่น้องเลย มือนี้แม่น้องเยี่ยมกับพามาเบิ่ง พ่อน้องมดว่า สิไปเบิ่งลูกนก เข้าเบิ่งนกเข้าว่าซั่น มาซนกันพี่น้อง สิได้อีหยัง โดย มากับแสบพร้อมนะปะลุง แสบกับมานำ นะ แสบเจ็บตีนแสบว่ะ เกือบจะประถิ่มใส
สวัสดีปะลุง
มาลุง
สวัสดีปะลุง
อันนี้คือน้องปะลุงเลย น้องพระบานโชม
อ่ะสวัสดีปะลุงว่ามันมีคำคำมาท่าน
มากับพ่อน้องมดนำปะลุง
รอทางมดสิท่า
ประมาณหาโมงบ่เดี๋ยวนี้
แม่ถึงวันหาโมง สิอันนะ สิเป้านกมาสัตว์
<laughs> พ่อน้องมดว่าจะพาเปาหนกพี่น้องเลย
แม่ หนูคือใช่
นกจะใช่แล้วพ่อเจ้าจะพาไปเอา
พ่อเอาไปบอก เวลาเอาไปใจ
หึ
เดี๋ยวเอา เดี๋ยวเอาไปใจเอาเอาไปใจแม่
ฮะ
ที่ว่าเอาไปใจ
เอาแค่นี้แหละ ไปเรื่อยๆปะลุงเลย มาเบิ่ง มาหอนหม่องเลยปะลุง
อยู่ที่เอานกมาสัตว์
นี่หนูอ่ะ
เอออ่ะอ่ะ แม่น้องเยี่ยมเป็นคนจับไม้มาบ่เนี่ย อ่ะ เอาเด้อ อ่ะ
เอาแบบได้
เอามาเห็ด
เป็นไม้ปะลุงเลย
ใส่ไม้อัด
ไม้อัดหวนไหว
วิธีเอานกแบบบ้านๆเด้
พอน้องมันจะได้ขึ้นไป ขึ้นไปเบิ่งมัน ไม่สิมีมาลุ้นกันพี่น้องสิได้อยู่บ่
เอาไม้ออกมา
<laughs> โอ้ ของมาโจกเลย
เออเอาเออยุ่มเลย อ๋อยุ่มแพง
<laughs>
เออเอา ยุ่มป่าลงเลย
มาลุ้นกันปะลุงสิได้อยู่บ่นี่นะ
ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เออ
มันผักไข่
ตัวบักใหญ่หนึ่ง อืม
อันนี้คือแม่มันว่าวิธีเอา
วิธีเอาต้องเอาผาใส่ ไม้สูงๆแล้วก็อัดหูมันไว้แล้วก็ ขึ้นไปโจกเอา พอลงมาสลัดนะปะลุง วิธี เอานกเขา
เขาเอาหนึ่ง โอ้คนนก เจ้าเอ้ย
มีตัวเดียวนะบอก
อันนี้คือไข่มันปลาลุง
โอ้ย
ไข่มันกำลังเสียออก
เอามันอยู่บ่ย
ไข่คือคนอ่ะ
บอก เอามันอยู่บ่มีไข่พอ
จบ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เด้แล้ว นางคุกหมกอยู่ <laughs> แฮ่ขนาด
กูได้หนึ่ง
น้องเอ้ย
แม่แม่มันว่า
<laughs> ไปเลย
เกิดฮักปี
ไข่วะ
เฮ้ยวันนกพระวันนี้ใช้ไม้อัดเอา วิธีเดินบ้านในไข่
ไข่วะ ไข่
นี่คือไข่มัน
ไข่มันอยากเน่ามันถือผล
มัน
คือจะบออกแล้วก็ ข้าแม่นว่า
ออก
เอาหมด นี่ก็
เดี๋ยวมันไก่ไก่บ้าน ได้ไปทีเรียบร้อยว่ะ
น่าไก่ไข่มัน
เสียก็จะได้
อ่า
ไข่มัน
แตกและแสบ
เอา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 เบื้องละไข่เอาเบื้องละไข่
ใส่ถุงอันนั้นใส่ขอดเสือจ้ะนะ
บ่เอาเอาบ่บ่ไม่พอไข่หนึ่งบ่หามาเบื้องละไข่เด้อเออ แล้วไปเทียบรอบเอาตอนเป็นแมลงเห็ดกินมาสั่น
ไข่วะ
กินตอนแรงเลยบ่ทำ
อ่า
อาหารกินเลยบ่
อ่า
ไข่วะ
จะได้เมื่อแล้วปะลุงเลยวันที่ได้กลับแล้ว
เบิ่งตอนวิธีเห็ดกิน <laughs> ป่าลง
ไข่
มันก็บ่ได้ใกล้เนาะ
เนี่ย มันอยู่ใกล้ใกล้ป่าเด้
มี อยู่ใกล้อยู่ใกล้มองนั้น แม่น้องเยี่ยม มาหาเฮ็ดแทนนี่แหละ อันนี้คือใบอัน
ไข่มัน
ตัวนี้
ไข่บอบ
ใบเลมอน
ผักสมอนตัวนี้ใส่เวลาใส่ขัว
แม่น
ตัวนี้
แซ่บ
อืมเอาเอาเองก่อน
นี่
เอาให้พ่อ
เก็บเก็บผักใส่ขัวพร้อมก่อน
ลูก ลูกก่อน ไข่พ่อบ่อย
แม่น
ไข่ยัง
พอเห็นไว้แต่เฮิงเติบเลย
ลายมือเลยบอกเห็นไหวนี่
เห็นว่าลายมือแต่ว่าว่าง่ายว่าย่านเขาเมาเด้ พวกเขามาตีจักจันแล้วมันบินเอาอยู่
คัน คันเฮาบ่เอาคนอื่นเอาบ่
แม่
ถ้าแม่น้องเยี่ยมว่าผิดก็ขอโทษขออภัยเด้อปลุง แม่น้องเยี่ยมก็ มันยังพันสิ้น การที่ถ่ายให้ลูกชายก็ได้
แม่ทั้งหมดกะติดตากล้องกับบ่ อ่ะนะ บ่คล่องแคล่วไปได้ว่าไง
ไข่ลูก พ่อลูกไข่แม่
เออบ่คล่อง
เอ้อแสบสบายดีปะลุงก่อน
จะได้ไข่
แสบนั้น บ่สำบายปะลุงเลยอันเมื่อคืนนี่แม่น้องมอสจนบ่ได้นอนคืนนี้นะ อัน
บ่แค่ก็พอดีอ่ะนะ
อยากกินน้ำบ่
สบาย
เพิ่นไข่แห้ง
อืม
อยากกินน้ำ
เอาแต่น้ำมาโทมเพิ่นไว้แล้วก็
อยากกินน้ำ
ลูบหลังให้เพิ่นเบิดคืน
น้ำน้ำมีเพื่อนลูก ไป
ไป
พอดีก็จะได้กลับแล้ว
กลับ
นี่ตกแตก
สินมือแล้วปะลุงเลยจะกลับบ้านแล้ว พูดแสบ แสบก็พอในอย่างก่อนเลย พออุ้มปะลุงเลยวันนี้ พาไปหาหมอสองเถื่อ แสบ เถื่อหนึ่งนะเขาจะจัดยา ไปขอนอาหาร เถื่อสอง จัดยาฮิปปี้ ให้แสบ ไปกับไข่ดูดู ปะลุงเลย สวง คนไข่ลาย แสบจะคือบางอย่างเองแสบ ที่ทงไห้ทงหน้า ยางล่องมานี่ลูก ยางเอาจับมานี่เออ
อ่า
มาหอนเฮือนเป็นทีเรียบร้อยแล้วพี่น้อง
อ่า
สบายดีป่ะลุง
มาพาไปเห็นลูกสาว
กำลังคิดท้าว่าถ่า
เด็ด ปีก แม่จักจันแม่งอี
แมน
ก็ได้น้อยแท้น้องแย่มาเนี่ย
ไปผู้เดียวเลยเนาะ
โอ้โหย
โอ้ยตังตังมันเวิร์ดเลยเลยน้อยนะ
มันเยี่ยมไปคนเดียว
น้อยๆเดียวกินกระบุอิ่มเนาะพี่น้อง มื้อหนานติดอะไรลายมา ก้อยเจียวกันเอ้ยอด <laughs> ข้าเจ้ากินดิบหน่วยเมืองแย่มันกล้ากินดิบดอก อันนี้ คือนกเขาอันนี้นะ
อ่าตัวนี้ขาเรียบร้อยแล้ว อ่า ให้น้องเหยียบไปตากล้องเลยอืม
ป้าแล้ว
น้องเหยียบไปตากล้อง อืม
พูดเลย
จะไปคนลกขนหนู
น้องบี้เฮ็ดหยังเจ้านะ หึ
ขยะ เป็นนี่
พอจะขาให้
เยอะหนู
เจ้าย่านนก ยังเหยียบติดเตา สิขัวไม่จะจันกินแรง
ครับขวดเขา
เฮ็ดห้าบ่คือเบิดออกเนาะน้องเยี่ยม
ยากมันเบิดสุดอยู่แล้ว
อ๋อ ลกคน
จังมันเป็นหยังคือเบิดออก แซ่บ แซ่บ
ไปที่
เยี่ยม ล่านะเยี่ยม
เยอะเด้
ฮอนนี่ก็สิได้ล่าละปะลุงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามส่องน้องมอสเนี่ยเด้อปะลุงพอกันคลิปนะปะลุงสบายดี
สบายดี